เรามาดูสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างนะคะ ที่ด้านของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็บอกว่าก็มีความเคลื่อนไหวนะคะ ตึงเครียดอีกครั้งนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ทหารทั้งสองฝ่ายก็มีการเสริมกำลัง แล้วก็เคลื่อนเข้าประชิดชายแดนนะคะ ซึ่งในส่วนของทหารกองพลน้อยที่ สี่ศูนย์สอง ของกัมพูชานะคะ กว่า สามร้อย นายนะคะ ก็พร้อมยุทโธปกรณ์นะคะ ก็มีการเสริมกำลังประชิดแนวชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็มีการตั้งฐานปฏิบัติการใกล้กับปราสาทตาเมือนธม ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นะคะ ประมาณ ร้อย เมตรด้วยกันนะคะ โดยมีกำลังทหารพรานกองร้อย เก้าหกศูนย์ กรมทหารพราน ยี่สิบหก กองทัพภาคที่สองนั้นก็มีการวางกำลังรอบปราสาทตาเมือนธม เพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์เช่นเดียวกันนะคะ
เหมือนกับที่บริเวณปราสาทตาควายนะครับตำบลบักใดทหารพรานกองร้อยที่สองหกศูนย์สองและสองหกศูนย์ห้ากรมทหารพรานที่ยี่สิบหกก็ยังคงตรึงกำลังรอบบริเวณปราสาทนะครับหลังจากพบว่ามีการเคลื่อนไหวของกองทัพภาคภูมิภาคที่สี่ของกัมพูชาที่เขาเสริมกำลังเข้ามาประชิดตลอดแนวชายแดนมากกว่าปกติหลังจากที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับได้มีการออกแถลงการให้รัฐบาลและทหารของกัมพูชานั้นหรือวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระและถอดธงชาติกัมพูชาออกจากพื้นที่พิพาท สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรและล่าสุดด้านศาลกัมพูชาก็มีคำตัดสินพิพากษาจำคุกคนไทยทั้งสองคนดังกล่าวนะครับโดยมีรายงานจากหน่วยความมั่นคงนะครับบอกว่ารัฐบาลกัมพูชาครับพี่น้องตอนนี้นะครับได้สั่งการให้ทหารเคลื่อนอาวุธหนักเคลื่อนรถถังรถตรวจการ วี ห้าสิบ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ จากกรุงพนมเปญมาประจำการที่บ้านโกมุยใกล้กับปราสาทพระวิหารและมีการเสริมอาวุธหนักด้วยนะครับพร้อมกับกำลังพลเข้าประชิดชายแดนด้านปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์อย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกำลังทหารไทยเองนะคะ ก็มีรายงานเหมือนกันนะคะ ว่ามีการเสริมกำลังและอาวุธหนักเข้ามาในพื้นที่ชายแดนรอบเขาพระวิหารนะคะ ตอนนี้ก็เลยทำให้สถานการณ์รอบชายแดนไทยกัมพูชาขณะนี้ก็ค่อนข้างจะมีความตรึงเครียดอยู่เหมือนกันนะคะ